สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่ง ต้นลิ้นจี่นะครับ ซึ่งเป็น ลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดิ ที่ผมได้ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะ ยังไม่ได้ทำคลิปทุเรียนนะครับ ก็จะ ทยอยไล่ตัดกิ่งต้นไม้ ชนิดอื่นไปด้วยนะครับ คลิปก่อนก็เป็นการตัดแต่งกิ่งต้นมะปรางหวานนะครับมะปรางหวานที่ผมตัดแต่งกิ่งไป วันนี้ก็ถึงคิวต้นลิ้นจี่นะครับ ก็เป็นต้นลิ้นจี่ กิ่งตอนนะครับ ก็โตแล้วนะครับ ปลูกมาก็ สามปีนะครับเนี่ย ก็จะตัดออก ข้างในนะครับ ที่ กิ่งมันทึบนะครับ กิ่งทึบเราก็จะไล่ตัดออกนะครับ นี่ครับ ตัดออก นั่นแหละกิ่งนี้นะครับ โอ้ ตัดยากนิดนึง ครับ ตัดให้เห็นข้างล่างนะครับให้มีข้างล่าง เพื่อที่จะได้ตัดหญ้า หรือว่าให้ปุ๋ยนะครับ ให้ข้างล่างมันโปร่ง นี่ครับกิ่งพวกนี้มันแห้งไปนะครับ กิ่งอย่างนี้ตัดออก นะครับ พวกนี้นะครับ ตัดออกไป ครับ ปีนี้ก็ คิดว่า น่าจะติดผลนะครับ ปีที่แล้วนี่ ติดดอกแต่ไม่ติดผลนะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับ อากาศร้อนมันก็มีปัญหานะครับ ต้นไม้ไม่ติดหมากติดผล นะครับกิ่งข้างใน นะครับมันถี่กันเกินไปนะครับตัดออก เนี่ยให้ข้างในมันรับแสงนะครับ ถ้ากิ่งไม่ได้รับแสง มันก็จะแห้งนะครับมันก็จะแห้งของมันไปเองนะครับ เนี่ย ไม่โดนแสงแดด กิ่งเล็ก สู้เราตัด ตัดกิ่งเล็ก ออกนะครับกิ่งที่ อยู่กับกิ่งใหญ่นะครับ เราตัดกิ่งเล็กออก กิ่งหลักก็จะใหญ่นะครับกิ่งหลักมันจะใหญ่ขึ้น ครับ อ๋อนี่ เนี่ย กิ่งนี้ลงมา ปึ๊บ นี่ครับ กิ่งพวกนี้แย่งอาหารนะครับ อืม อืม ตัดแล้วก็โปร่ง ช่วยลดปัญหาในเรื่องของแมลงด้วยนะครับ นี่ นี่ อ๋อ ครับ ตัดแล้วเพลินนะครับตัดแล้วเพลิน <laughs> ตัดกิ่งต้นไม้ อืม ครับ ข้างบนมีอีกนะครับมีอีกอยู่ เดี๋ยวมันอาจจะไปตัดยากนิดนึงนะครับ ทั้งถือกล้องทั้งตัด ทำงานคนเดียวนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็จะเริ่มเห็น เริ่มเห็นความโปร่งนะครับ เนี่ยดูอย่างนี้นะครับ นี่ เราจะ ส่องนะครับมองทะลุแล้วนะครับเนี่ย มันก็จะเหลือแต่กิ่งด้านบนนะครับ เนี่ยเป็นทรงพุ่มเนาะ นี่ครับ แสงเริ่มส่องเข้าได้นะครับ ส่องเข้าที่ต้น ไปทางนี้ อ่า อ่านี่ กิ่งนี้ ค่อยเจ็บไปนะครับ ปึ๊บนี่ เริ่มโล่งเริ่มโปร่ง กิ่งนี้ก็เดี๋ยวมันขึ้นมาเอากิ่งนี้ออก นะครับ กิ่งนี้ด้วย ครึบ ออกแล้ว กิ่งนี้ขึ้นกิ่งนี้ อืม กิ่งนี้น่าจะเอาออกนะ โอ้ ปึ๊บ นี่ครับ กิ่งนี้ด้วย บาง อ่ะกิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ด้วยนะครับ อืม อืม เอาละนะครับพอแล้ว อันนี้ครับ ข้างล่างโปร่ง นี่มองเข้าไปนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามา ติดตาม แล้วก็รับชมนะครับ คนเกษตรครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ